ตอนนี้เราเริ่มเห็นคนติดโควิดน้อยลงเยอะมากๆเลยทีเดียวนะ
ค่ะ ตอนนี้เขาจะระวังพวกไข้หวัดใหญ่ หรือไม่ถ้าเกิดว่าเด็กต่ำอายุ 6 ปีก็จะ RSV หรือ RVS ขออภัย
ใช่ครับ คือตอนนี้คุณหมอจากโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยออกมาเตือนนะครับ บอกว่าไอ้โควิดเนี่ยเริ่มน่ากลัวน้อยลง
ค่ะ
แต่สิ่งที่น่ากลัวมากมากกว่านั้นเนี่ยก็คือโรคไข้หวัดใหญ่นั่นเองคุณผู้ชมฮะคุณหมอที่เมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ครับออกมาเตือนเลยบอกว่าน่าเป็นห่วงนะน่าเป็นห่วงนะครับไข้หวัดใหญ่ตอนนี้นะครับโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับออกมาเตือนนะครับการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงวัยรุ่นนะครับที่ตอนนี้ระบาดหนักเลยทีเดียวแต่ยังไม่พบผู้เสียชีวิตนะซึ่งอำเภอที่มีอัตราการป่วยสูงสุด
อืม ค่ะ
3 อันดับแรกนะครับของนครสวรรค์เนี่ยก็คืออำเภอลาดยาวอำเภอชุมแสงแล้วก็อำเภอก้าวเลี้ยวนะครับ ทางผอ.โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับแพทย์หญิงกาญจนาขอนทองนะครับบอกว่าตอนนี้นะครับในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยพบผู้ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ครับเนี่ยฮะโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะครับกระจายอยู่ทุกพื้นที่ทั่วจังหวัดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นด้วยนะครับไปฟังเสียงท่านผอ.นิดนึงครับ
ค่ะ
สำหรับภาวะอันตรายของโรคนี้ก็คือการที่มีภาวะแทรกซ้อนก็คือเรื่องของการปอดอักเสบ ปอดบวม หรือมีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนขึ้นมานะคะ ระยะฟักตัวที่สำคัญของโรคก็คือ 1-7 วัน แต่ระยะฟักตัวที่เจอมากที่สุดก็คือในภายใน 3 วัน ซึ่งคนไข้ก็จะมีอาการติดเชื้อร่วมด้วยนะ
นี่ครับท่านผอ.บอกว่าเพื่อที่จะให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับต้องพยายามนะครับทำตามมาตรการเหล่านี้ครับคุณผู้ชมฮะก็คือปิดล้างเลี่ยงหยุดครับปิดก็คือปิดปากปิดจมูกนะ
อืม ค่ะ
ล้างก็คือล้างมือบ่อยๆเลี่ยงก็คือหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดผู้ป่วยนะครับแล้วหยุดเนี่ยก็คือเมื่อเราป่วยก็ควรจะต้องหยุดเรียนหยุดงานหยุดทำกิจกรรมต่างๆนี่แหละครับ
ถูกค่ะ
หนึ่งก็คือสมมติว่าเราติดปุ๊บเนี่ยเราจะได้ไม่ไปแพร่ระบาดให้กับคนอื่นๆต่อด้วยเนาะ
อืม ใช่ค่ะ อย่างถ้าเกิดว่าตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยนะคะช่วงนี้ใกล้สอบแล้วด้วยเนาะหรือบางพื้นที่ก็สอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าถ้ามีคนป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่อย่างนี้นะคะแล้วไปตรวจเจอเนี่ยห้องเรียนหนึ่งสมมติ4คนขึ้นไปนี่เขาปิดห้องเลยนะคะแล้วเขาก็จะปรับการเรียนการสอนใหม่ถ้าห้องไหนที่กำลังจะสอบเขาก็จะปรับในเรื่องของการสอบใหม่นะคะพอยิ่งมายิ่งติดกันอย่างเงี้ย
ใช่
นอกจากนี้ต้องระวังไข้เลือดออกอีกนะช่วงนี้หน้าฝน
ใช่ไหมคือพวกเด็กๆเนี่ยติดกันง่ายถูกไหมแป๊บเดียวเนี่ยสมมติว่ามีเด็กคนหนึ่งติดปุ๊บอยู่ในห้องเรียนบางทีก็นั่งเล่นกันหรือว่านั่งแบบโอ้โหคือนั่งกินข้าวด้วยกันแป๊บเดียวเนี่ยติดกันทั้งห้องเลยทีเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วใช้พื้นที่ส่วนกลางร่วมกันนะคะ